วัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เช้าวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ แต่เซลล์พี่กันก็ยังทำงานอยู่นะคะ เซลล์พี่กันมาแนะนำในส่วนของรถบุ้งกีนะคะ บุ้งกีคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คูโบต้า ห้าสิบ แรงนั่นเองนะคะ ติดบุ้งกีนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนได้นะคะ บุ้งกี ห้าสิบ แรงนะคะ ผ่อนได้ราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ในส่วนของคูโบต้านะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท ลูกค้ารถคันนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ แล้วพบกันที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ ทั้งในกลุ่มของคูโบต้า ยันม่า แล้วก็นิวฮอลแลนด์ สวัสดีค่ะ